ขนมจีนกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนจ้าทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินกุ้งตัวบักใหญ่เลยมื้อเจ้าเบิ่งใส่เบิ่งน้ำฉ่ำๆมันใส่น้ำมาหลายๆจ้าเพราะว่าเอามากินกับขนมเส้นเนาะมันสิได้คุ้ยคำใหญ่ๆตาสวยๆเบิ่งขนมเส้นพุ่นน่ะเป็นเส้นรวยสวยดีๆมื้อเจ้า มาจ้ามา กินกันเลยจ้า ซิมขนมเส้นก่อน วายมื้อเจ้า แซ่บแฮงเด้อ อืม แซ่บตายกลืน <laughs> อืม อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยจ้ะพี่น้อง อืม เนื้อแน่นแน่นแล้วก็ตัวใหญ่ดีพร้อม กิโลละอืมหกสิบหกตอนเนี่ยขึ้นราคา อืม บางคนว่า กุ้งคาวบ่ คันล้างบ่ดีมันคาวอยู่จ้ะ ต้องล้างใส่แป้งแป้งมัน สิบ่ได้กินคาว แป้งมันมันดูดคาวออก อืมเบิ่งหมู่เจ้า มันเดี๋ยวบ่เฮ็ดน้ำข้นปานใดเพราะว่า มันสิมาตุ้ยกับขนมเส้น อืม <laughs> แซ่บ อันนี้หอมแขก หวานหวาน อืม อืมจ้ะ เดี๋ยวมันคือตัดแบบนี้มันค่อยเข้าเนื้อจ้ะพี่น้อง แซ่บดีดีเข้าเนื้อเข้าหนัง <laughs> สำบายดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะทางบ้าน ทางนี้สำบายดีจ้า หาแนวกินยากแน่แต่หาแนวกิน อัลฟัลฟ่า อืม อืม มันเป็นมันก็คล้ายๆถั่วงอกอะจ้ะตระกูลเดียวกันเนาะ แต่ว่ามันยังอั่น กินกินบ่ค่อยออกเท่าอั่นถั่วงอก อืม ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆอืมแบบแซ่บแรง หอมแขกพี่น้อง หวานหวานแล้วก็หืนขึ้นดัง แต่คันผู้เพิ่นมักอั่น เอาขนมเส้นออกก่อนมันเป็น ตุลุยตะลาย <coughs> แซ่บแรง หาแนวกินก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ต้องมาจับ จับมาโลด จับมาโลด ยามมันกินยังมันคือว่าควายดีมันเป็นตั้งเป็นยามกินเผ็ดๆมันเป็นเสียงแบบค่อยลงค่อยลงแหบๆ <laughs> โอ้ย อุบาทว์สัตว์ซัว <laughs> ทั้งกินทั้ง ทั้งเลอ อืม นี่จะใส่แบบ สับ มึงเป็นมาจับ คำใหญ่ๆเลย ห้ามกินเท่าระวังอย่ามันเด่น อย่ามันดีดใส่ตาจ้ะ อืม แซ่บ หอมดอก น้ำนัวๆเนาะพี่น้องเนาะอืมเข้ากันครับ อืม ตัวเนี้ย ตัวใหญ่นิดเดียว อื้อหือ กุ้งสด สิบกว่าตัว สิบ สิบหก มันตัวใหญ่จ้ะ ไปกินมาฝ่าบ่มึงเจ้า ฟ้าวกินฟ้าวแล้วจ้ะเด็กน้อยเขาสิแซว อืม หลายคนก็งงว่าเบิ่นเบียงคือ อั่น กัดถิ่มขนมเส้นยามมันยังเส้นเดียวน้อยน้อย มันย่อยพี่น้องจ๋า มันหยดแหม น้ำมันหยด ก็เลยได้ฟ้าวกัดถิ่มก็ซั้นมันสิไหลหาดนำ นั่นล่ะจ้ะ ก็ผู้ที่ถามเข้ามาว่า ต้มขนมเส้นจั่งใดว่าซั้นเนาะจ้ะเนาะ อ่า เวินเอา อั่น ลงไปพร้อมกันกับตอนน้ำทัน ทันได้เดือด แล้วบัดนี้ อั่น พอน้ำเดือดแล้วก็บีบเบิ่งจ้า บีบเบิ่งเส้น คันมันเส้นเป็นแบบว่า อั่น บีบออกขาดแล้วหั้นน่ะ ก็เอาเลยจ้า แล้วก็ล้าง ล้างจน ล้างจนมันเย็นจ้ะ ล้างจนเส้นขนมเส้นเย็นแล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวมันก็พองขึ้นอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ นั่นล่ะมันดูดกินน้ำแล้วมันก็เริ่ม อืดขึ้น <laughs> นั่นล่ะจ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณกำลังใจหลายๆหมดสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อ ฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family กับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Wern Woei ด้วยจ้ะ ไปแล้ว